สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราค่ะพามาที่จังหวัดอ่างทองนะคะหลังจากที่มีนักวิชาการหลายคนค่ะได้พูดถึงเทรนด์โลกในปี 2024 ค่ะว่าผู้คนจะหันมาสนใจเรื่องของธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะเนื่องจากมีการคาดการณ์ค่ะว่าในปีต่อๆไปเนี่ยสภาวะอากาศจะแย่ลงเรื่อยๆค่ะเราจึงพามาที่ศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรเพื่อนพึ่งภาที่จังหวัดอ่างทองที่นี่ค่ะที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณป้านงนุชค่ะเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เรียบร้อยแล้วมาพบกับคุณป้ากันค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าคะสวนที่นี่ร่มรื่นมากๆเมื่อกี้แอบถามคุณลุงขนาดกว้างกว่า60กว่าไร่ด้วยกันค่ะ
อือฮึ 60ได้ใช่
อยากให้เล่าจุดเริ่มต้นที่นี่ให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม อืม จ้ะ ป้าจอยชื่อ นงนุชคำคงนะลูกนะชื่อเล่นก็เขาก็เรียกป้าจอยแหละอดีตก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแหนบทองคำนะสองสมัย
นี่ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ในตรงนี้ก็คือตอนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านปี 43แต่พอมา49น้ำมันท่วมอ่างทอง
ค่ะ อืม
จมอยู่ใต้น้ำ3 เดือนทั้ง7อำเภอไม่เหลือเลยแม้แต่อำเภอเดียว
อืม
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ จะเข้าห้องน้ำอะไรมันก็ลำบากเพราะว่าลักษณะน้ำมันอ่างทองมันเป็น
แอ่ง
พื้นที่เป็นท้องกระทะเป็นอ่าง
อ่าค่ะ
เวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำที่ปล่อยมาจากทางเหนือมันก็จะ มาเราจะรับน้ำเต็มๆมันเป็นเมืองเกษตรกรรม
มา อืม ค่ะ
นะในตรงนี้ก็รับทุกปี
อืม
แต่อาจจะมากจะน้อย
แล้วแต่ปีไปค่ะ
ก็ว่าไปแต่ส่วนมากก็จะแค่อำเภอเมืองที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ
แต่ปี49นี่หมดเลยทั้ง7อำเภอสาหัสมาก
ค่ะ ค่ะ
3 เดือนลูกคิดดูไม่ใช่วันสองวันเหมือนน้ำป่าแล้วหายไปแบบที่อื่นมันไม่ใช่
ค่ะ ท่วมขังอยู่นานค่ะ
ตอนนี้ก็ใช่ ป้าจอยก็ความเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ลูกหาถุงยังชีพให้ลูกบ้าน
อืม
12 ครั้งน้ำมันก็ยังไม่ลด
อืม
ก็พอดีลูกบ้านก็เกิดกิเลสบอกเนี่ย ผู้ใหญ่ขอถุงพระราชทานหน่อยสิว่าเอาแล้วจะไปขอใครละฉันไม่รู้จักเจ้าองค์ไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่รู้จักใครยังไงจะไป เอาลองดูก็ได้เรียนสายกับ คุณหมอพิชิต นายแพทย์พิชิต
ค่ะ
นายแพทย์พิชิตสุวรรณปกรณ์ซึ่งเป็นรองประธานของพระองค์ภาท่านนะพระองค์ภาท่านเป็นประธาน
ค่ะ อือฮึ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเราก็เห็นว่าเขาแจกถุงแจกอะไรนะ
ค่ะ
ก็ได้เรียนสายกับคุณหมอ ขอถุง
อืม
ขอไป1,000 ชุด6 หมู่บ้าน
ค่ะ อืม
คุณหมอบอกว่าผู้ใหญ่จ้อยเอาถุงไปเลยกินมันก็หมดหมดเขาก็แบมือขอใหม่เอามันก็หมดละวะมันก็มีมาม่ามีน้ำในนั้นเราก็นึก
อืม
เอาแล้วคุณหมอจะให้อะไรเราไม่ให้
อืมไม่ให้ถุง
ถุงเอาอันนี้ดีกว่าไหมโครงการฟื้นฟู ผู้ประสบอุทกภัย
อืม
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
อืม
โครงการอะไรว่านึกในใจนะ
ค่ะค่ะ
<laughs> ในตรงนั้นคือความหมายของคุณหมอว่าหลังน้ำลดแล้วมันล้างไปหมด
อืม
ทำยังไงให้เขามีอาหารกินภายใน45วัน
ค่ะ
เดือนเดียวก็เขียวได้ให้เขารีบมีอาหารกินเราต้องเข้าไปตรงนั้นคุณหมอบอกก็เลยกลายเป็นโครงการตัวนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ป้าจอยก็มาบอกลูกบ้านเอาเขาไม่ให้ถุงเราแล้วนะให้อะไรล่ะผู้ใหญ่ให้เศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นยังไงล่ะผู้ใหญ่ไม่รู้อ่ะ
อืม ค่ะตอนนั้นเนาะยังไม่รู้
<laughs> ตอนนั้นทำอยู่
อาค่ะ
พอมาอยู่มาป้าจอยมาเป็นสะใภ้นะ
ค่ะ
ย่าพาทำทุกอย่างของเศรษฐกิจพอเพียง
อาค่ะ
ป้าจอยเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นวิถีชีวิตเดิมๆของคนโบราณซึ่งอะไรที่เขาทำได้ด้วยตัวเองเขาจะทำเขาจะไม่ซื้อไม่ใช้จ่ายพึ่งตนเองเป็นหลัก
ค่ะพึ่งตัวเองเป็นหลัก ค่ะ
ย่าไม่เคยซื้อข้าวเก็บใส่ยุ้งไว้มีกิน
อืม
กะปิปลาร้าน้ำปลาถ่านเผาเองมีรายได้รายวันรายเดือนรายปีเป๊ะของรัชกาลที่9หมดเลย
อืม ค่ะ
แต่ย่าไม่รู้จักการลดรายจ่ายในครัวเรือน
อื
ทำน้ำยาล้างจานซักผ้ายาสีฟันอะไรไม่เป็นคือยังต้องซื้อตัวนั้นอยู่
ม อืม ค่ะ
เราก็มาอยู่เป็นสะใภ้เนาะก็ต้องทำทุกอย่างก็เป็นก็ทำมาเรื่อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้ก็
ค่ะ อืม
โอเคเลยพอนั่นก็เลยไปบอกเขาว่าเขาให้อะไรก็เอาเถอะบอกลูกบ้าน
อืม
ส่งวิทยากรมาอบรมเปิดเวทีประชาคมบนศาลาวัดบทสัตว์1,000 กว่าคน
อืม
ใครจะอบรมเป็นคนต้นแบบเพื่อนพึ่งพาใครจะอบรมเศรษฐกิจพอเพียงต้องเอาใจมาก่อนนะอย่าให้ใครบังคับแล้วคุณต้องไม่มี3ขี้
ค่ะ ค่ะ อืม
1ขี้เหล้า2ขี้เกียจ3 ขี้โกงโอ้1,000
อืม อืม
กว่าคนเดินลงศาลาหมดเลย
ค่ะ <laughs> เหลือไม่กี่คน
<laughs> เหลือ87ครัวเรือนหนึ่งในนั้นคือป้าจอยมันไปขอมาเอง <laughs> อะไรวะเอาก็เอาวะ 87ก็อบรมติวเข้ม3
อ๋อ ป้า ค่ะ ค่ะ
คืน 4 วัน
อืม
แล้วโอ้ฉันก็ทำมาแล้วนี่หว่าในความคิดของตัวเอง
ใช่ ค่ะ
ฉันทำมาแล้วนี่หว่าโอเคนะเราก็เลยเนี่ยกลายเป็นว่าในตรงนี้ก็เกิดเป็นศูนย์ตรงที่ว่าคุณหมอบอกผู้ใหญ่จอยก็พอมีที่มีทางอะไร
อืม อืม
เราน่าจะทำเป็นศูนย์นะเพราะว่าพระองค์หญิงคือพระองค์โสมท่านก็ตั้งใจไว้
อืม ค่ะ
อยากให้เป็นศูนย์แล้วก็ให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้เพราะว่าอีกหลายล้านคนไม่เข้าใจคำคำนี้
อืม ค่ะ
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
อืม
ไม่เข้าใจตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าทางมูลที่ก็มาสร้าง
อืม
อาคารอบรมจุคนได้100
ค่ะ
คน มีฐานเรียนรู้อีก5ฐานที่อยู่ในศูนย์นี้
ค่ะ อืม ค่ะก็คือเป็นที่ทั้งหมดที่เราเห็นณตอนนี้
ก็ ถูกต้อง
ค่ะจากจุดเริ่มต้นคือความยากลำบากในช่วงน้ำท่วมมาสู่การที่จุดหลักที่บอกว่า
นั่นแหละนั่นแหละ วิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ค่ะแล้วก็จุดหลักที่บอกว่าการให้ของใช้ของกินเดี๋ยวมันก็หมดไปแต่ความรู้จะยั่งยืน
มันก็หมดแต่ตัวนี้มันจะยั่งยืน
ค่ะทีนี้ในศูนย์แห่งนี้มีเป็นศูนย์เรียนรู้ย่อยๆอะไรอยู่ที่นี่บ้างคะป้าจอยคะ
ยั่งยืน ก็จะมีเราก็จะมีอาคารใหญ่อบรมเวทีใหญ่นะซึ่งความรู้บางตัวก็จะสอนในนั้นเลย
ค่ะ
แต่บางตัวเราก็จะอบปล่อยออกฐาน
ค่ะ
5ฐานด้วยกันทั้งหมด ฐานแรกเลยน้ำหมักชีวภาพ
อือฮึ ค่ะ
หนูมาหนูอาจจะเห็นนะฟักทองป้าจอยบิน ตอนนี้ป้าจอยก็จะทำน้ำหมักไว้ใช้เอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาให้มาฟรี
อืม ได้
นะ
น้ำส้มควันไม้ค่ะ
แล้วก็ ฐานน้ำหมักเสร็จแล้วก็มาปุ๋ยหมัก
ค่ะ
แล้วก็ไปฐานเกษตรอินทรีย์
อือฮึ
ปลูกผักแบบแหวะอกยกล่อง คือหมักปุ๋ยไว้ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะส่วนมากเราจะปลูกเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไว้ข้างล่าง เราใส่ข้างบนนึกออกไหมลูก
อือฮึ ค่ะ
มันก็มาจากฐานปุ๋ยหมักนั่นแหละเอาปุ๋ยหมักนั่นแหละไปหมักนะมันืโยงมาจากฐานแรกนะ
อืม อ ม ค่ะ
ฐานต่อมาก็เป็นน้ำส้มขอนไม้นะแล้วก็ฐานน้ำยาเนกประสงค์ซึ่งล้างจานสีฟันอะไรยาสีฟันอะไรทำเองหมดทุกอย่าง
อืม ได้ค่ะ
ซึ่ง ง่ายๆเลย มันสรุปเลยว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด
อืม
ที่จะสื่อให้เขาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือตัวนี้เลย
ค่ะคือหนึ่งไร่แก้จน
หนึ่งแรกแก้จนแล้วตัวโอ่ง
อ่า
โอ่งชีวิต
ค่ะ
ไม่ยากเลยอุดรูรั่วตรงนั้นแค่นั้นคุณไม่ต้องเป็นอะไรมาก
ได้
มาดูนี่เลย
มาดูโอ่งนี้ใกล้ๆดีกว่านี่หมูเห็นค่ากิ๊กค่าหวยค่าเหล้าใช่ไหมคะคุณว่าคะ
นะ <laughs> มีหมดเลย นะ
เล่าจุดเริ่มต้นโอ่งให้ฟังนิดนึงว่ามันคืออะไรคะอธิบายคอนเซ็ปต์
เนี่ยเวลาป้าจอยไปสื่อไปสอนนะในเรือนจำหรือที่ไหนก็ช่างไปพูดป้าจอยก็จะยกตัวอย่างตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ตัวนี้ตัวเดียวแค่นั้นแหละถ้าคุณทำได้คุณจบเลยในตรงนี้ได้เลยเนี่ย
อืม ยังไงคะ
ก็คือบอกรายได้เราหามาได้เงินเดือนขายข้าวได้มั่งลูกให้มั่ง
ค่ะ
เหมือนหาฝนเม็ดฝนแล้วหวังจะเก็บน้ำฝนใส่โอ่งไว้กินข้ามปีเมื่อก่อนเนาะ
อืม ในโอ่ง ค่ะ
มันกินได้นั่นแหละแต่มันเก็บอยู่ไหมลูกไม่อยู่
อืม
ชีวิตนี้มีแต่รูรั่ว มันจำเป็นนี่ลืมตาตื่นมาก็ต้องแปรงฟันซื้อแล้วมันออกมาหมดค่ายาสีฟันน้ำยาล้างจานนะค่าเหล้าค่าหวยค่าผ่อนบ้านค่าทุกสิ่งทุกอย่างมันรั่วออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
เก็บไม่อยู่เพราะฉะนั้นป้าจอยก็บอกคุณอุดรูรั่วตรงนี้
อืม อืม
คุณไม่จำเป็นต้องอุดหมดทุกรูก็ได้
อืม
แต่อะไรที่คุณอุดได้คุณอุด
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ชีวิตสบายๆ
อืม
นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงแท้ๆแต่ที่สำคัญก็ต้องรู้จักทำบัญชีครัวเรือนด้วย
อ่า
ในตรงนั้นเพราะว่าให้เป็นหนี้ยังไงก็ต้องจด เพราะไม่งั้นเราจัดการชีวิตเราบริหารเรื่องเงินไม่ถูกแน่นอน
ได้ ค่ะ
ไม่ใช่บางคนโอ๊ยเป็นหนี้เยอะฉันไม่จดหรอกไม่ใช่ป้าจอยเป็นครูบัญชีอาสาด้วย
อื
ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ม ค่ะ
ก็
จ อืมค่ะจากการอุดรูรั่วโอ่งเนาะนำมาสู่การสาธิตในเรื่องของการใช้ชีวิตว่าจะเป็นพอเพียงยังไงได้บ้าง
ที่แค่ไร่เดียว
ค่ะ อ่า
หรือ 2 งานก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องมีมากไม่ต้องไปมีเป็นร้อยไร่พันไร่อย่างเขา
ค่ะ
แค่นี้น่ะให้โควิด5 ปี 10 ปีฉันก็อยู่ได้ฉันไม่ต้องไปไหนเพราะในนี้มีหมดทุกอย่าง
อ่ามีอะไรบ้างคะคุณป้าอยากให้ไล่ให้ฟังนิดนึงค่ะได้เลยค่ะ
มีทั้งบ่อปลาดุก
อ่าข้างหลังเรา
นะ 2 คูณ 4 เมตรลึก1 เมตรเลี้ยงปลาดุกได้ 600 ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะ
ฮะค่ะ บ่อปลาดุกคือข้างหลัง
มี ข้างหลังเดินไปทางนู้นลูก
นี้นะนี่นะคะคุณลุง ได้ค่ะเดี๋ยวคุณป้าเดินพาไปนิดนึง
ปลูกผักไว้กินเองปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอยู่ในนี้นะ
อ่า
นะมียุ้งข้าว
เรา ค่ะ
มีเครื่องสีข้าว
อ่า
ป้าจอยทำนาเพราะนาอินทรีย์นี่
ค่ะ
นาที่ใช้น้ำหมักเราใช้ขี้หมูเราอะไรเนี่ยเราก็เอาเก็บไว้กินเองเราไม่ขาย
อือหือ อ่า
เก็บใส่ยุ้งไว้พอหมดเราก็สีกินเรามีเครื่องสีข้าวเนี่ยเขา
ค่ะ แสดงว่าตั้งแต่อะไรที่ตื่นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอะไรที่เราทำได้อย่างที่คุณป้าบอกเราทำเองหมด
เก็บก็คือ ถูกต้อง เราก็จะซื้อคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือมีเหตุผลพอประมาณใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลก็คือฉันใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล
อื
ฉันซื้อฉันทำรถไม่เป็นฉันซื้อ
ม ค่ะ
ฉันทำทีวีไม่เป็นฉันก็ซื้อตู้เย็นไม่เป็นซื้อแต่ผักหญ้าเลยนี่เราทำได้
ค่ะ เราทำได้
น้ำยาล้างจานซักผ้ายาสีฟันเอ่ยอะไรเอ่ยนี่เราทำได้
โอเคค่ะอย่างอันนี้ก็คือบ่อปลาดุกที่คุณป้าบอก
เนี่ย นี่เป็น โครงการตรงที่พระองค์ท่าน
มาด้วย
มาพระราชทานให้ตอนนั้นโอ้โหลำบากมาก
โอ้
มันเหมือนกับพระองค์พานี่ท่านมาช่วยซับน้ำตาคนบ้านแหจริงๆนี่ลูก
ค่ะค่ะ
แล้วท่านก็ประท้วงนี้นะแม่กับ ไปงาน <laughs> ไปถวายงานก็ต้องนึกพูดถึงท่านตลอดในตรงนี้มันก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม ได้ได้ค่ะอาจารย์
แต่เราก็ต้องทำ
อืม
ท่านทำไม่ได้ท่านเสด็จมาไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งท่านจะเสด็จเวลาป้าจอยไปเรือนจำเราก็ต้องทำแทน
ได้ค่ะโอเค ได้ค่ะแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นบ่อปลา
ถูกต้อง
พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นการปลูกผักในข้างๆนี้
ถูกต้องเราอยากจะกินอะไรเราปลูกหมดมีหมูหมูหลุมมีเป็ดมีไก่ไข่ป้าจอยไม่เคยรู้ว่าไข่ถูกแพงที่เขาออกข่าวไม่รู้เพราะฉันไม่ได้ซื้อกินเพราะฉันก็เลี้ยงของฉันเอง
อ่า ค่ะ อืมฉันเลี้ยงของฉันเองค่ะอืม
เนี่ยมัน เป็นความสุขด้วยลูกในส่วนหนึ่งแล้วปลูกกินเองเราก็
ค่ะ ค่ะ อืม
สบายนะร่างกายเราก็แข็งแรง
ค่ะ ตอนนี้คือป้าจอยก็ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในส่วนของการซื้ออาหารการกิน
ไม่ ใช่ ใช่
เลยเกือบส่วนใหญ่เลย
โอ้ส่วนใหญ่อะไรที่อย่างที่ป้าจอยบอกแหละอะไรอุดได้อุดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
นั่นแหละในตรงนั้นมันก็จะเซฟ
ได้เลย
อยู่สบายลูกอยู่แบบนี้
ได้ค่ะไปจุดต่อไปเลยค่ะป้าจอยค่ะมีตรงไหนอวดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้างในส่วนของเรา
เราจะไปดูเดี๋ยวดูผึ้งไหมผึ้งมาอาศัยอยู่จะหนูจะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะรังเบ้อเลย
ได้ ได้ค่ะ อ่า
เห็นไหมถ้านี่มีสารเคมีเขาจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ อ
แต่ตอนนี้ในืนี้เราไม่ได้ใช้เคมีเลยลูก
ม ค่ะ
นะเนี่ย เห็นไหม
อ่าฮะ
เนี่ยผึ้งหลวงนะลูก
ค่ะ
เขามาอยู่เองเลย เนี่ย
อืม
สวยมาก
ค่ะ
รู้สึกปีนี้เขาเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเขาไป
อ่า
แล้วก็มาใหม่
ได้ค่ะ ถ้าเกิดของเราดีจริงสิ่งแบบธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยก็จะกลับมา
เนี่ย มันไม่มี กลางคืนมีหิ่งห้อยด้วยนะไม่อยากจะอวด
โอ้ <laughs>
ว่า
ได้ค่ะ
ได้บ่อทางโน้นเพราะอะไรเพราะมันไม่มีสารเคมี
ค่ะ
กลางคืนก็จะมาบินให้ดูเราไม่ต้องไปไอ้สมุทรสาครสมุทรสงครามเลย
ใช่ไม่ต้องไปล่องเรือไปดูอะไรนู้นเนาะ
มันเป็นระบบนิเวศลูกเขาก็อยู่ได้
ค่ะ ได้ค่ะต่อไปเป็นเหมือนมีซุ้มเลี้ยงสัตว์หนูแอบเห็น
ไก่ไข่อารมณ์ดีโอ้แล้วลืมเอา
เปิดเพลงโอเคเดี๋ยวให้คุณป้าโชว์สักหนึ่งบทเพลงร้องให้ไก่ดู
วิทยุมาเปิด โอ้
<laughs> ดีไหมคะป้าจอย
ต้องดีดกีตาร์ด้วย
โอ้
ดีดกีตาร์นะ
ได้ค่ะ
เหนื่อยมาก็ สบายๆนั่งดีดกีตาร์หายเหนื่อยก็ไปทำงานต่อ
อ๋อตอนนี้มีน้องไก่อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
โอเค จ้าอยู่ในนี้เนี่ย
อ๋อแล้วการเลี้ยงของเราก็คือให้น้องถ่ายออกมาก็เป็นเหมือนอาหารให้ปลาไปอีกทางหนึง
คือที่จริงแล้วเขาถ่ายมาน่ะมันไม่เยอะพอจะเลี้ยงปลาหรอก
ค่ะ
แต่ถามว่านิสัยไก่อะ เราเคยเลี้ยงบนโคกแล้วเรามีบทเรียน
ค่ะ
เขาจิกแล้วเขาสะบัดเขาคุยเขาเขี่ยมันก็ร่วงเป็นกองทิ้งไปเฉยๆนี่ถ้ามันอยู่ในนี้ปลามันได้กิน
อือฮึ อ่า
อาหารเขานั่นแหละลูกที่มันหล่นลงไป
ค่ะ อืม
เนี่ย
ถือว่าเป็นการคิดอย่างครบวงจรในทุกอย่าง
ป้าจอยมาสังเกตแล้วทีแรกก็เลี้ยงข้างบนเลยจับมันมาอยู่นี่เลย
ค่ะ อ่า
ปลาได้กินถ่ายเขาถ่ายนิดเดียวแต่อาหารที่
ค่ะ
เสียหายออกมาเวลาเขาคุยเขาจิกเขาสะบัดน่ะ
อืม อืมอืม
ปลาก็ได้กินต่อ
ได้
ป้าจอยก็มีฟักทองอะไรก็ให้เขากิน
โอ้ดีค่ะ
เลี้ยงปลาแบบโบราณแบบเดิมๆใช้พวก
ได้เลย
ใช้แบบหัวอาหารให้น้อยที่สุด
อืมค่ะ ทั้งไก่ทั้งเป็ดใช่ไหมคะที่เมื่อกี้เราเห็นว่ายน้ำอยู่ใน
มีเป็ดเมื่อกี้เป็ดโอ้ เป็ดไปว่ายน้ำอยู่นู่น
นี่ของเรา
ไม่เคยซื้อไข่เป็ดไข่ไก่มีมากๆก็ทำไข่เค็มกินเองทำฝอยทองกินเองมันก็ป้าจอยว่ามัน
ใช่ ค่ะ อ๋อแปรรูปอย่างครบวงจร
เราไม่เห็นต้องไปซื้ออะไร
ใช่ค่ะ
เนาะถ้าเราพอเพียง
เนี่ย ได้ค่ะตรงนี้ก็เป็นศูนย์เลี้ยงปลาของป้าจอยด้วยค่ะก็คือมีปลาอะไรบ้างคะคุณป้า
ของประมง ด้านประมงอันนั้นด้าน ปลาตะเพียนตัวเบ้อเลยไข่เต็มท้อง้
โอ
หนุ่มๆจะเวียงแหก็ได้แป๊บเดียวเต็ม
<laughs> อืม
ถ้าลงขายก็ต้องรีบเอามันขึ้นเพราะเดี๋ยวกินไม่ทันมันเยอะมากมันติดมาเต็มเลยไง
ใช่ค่ะ อ่าโอ้นี่ไงปลาเทโพปลาหมอชุมพร
ตัวใหญ่ตัวเบ้อเลย มีหลายปลาเป็นเบญจพรรณรวมๆกัน
ปลานิล ได้ค่ะทีนี้ละบางคนโอเคตอนนี้เรา
คือตรงนี้มันเป็นสปก.ด้วยไงลูกเขาก็มีงบสนับสนุนให้พันปลาให้อะไรป้าจอยก็เอาปลาอะไรก็เอาหมด
อืม ค่ะ ได้ค่ะ อืมทีนี้ในเรื่องยังชีพเราพอเห็นภาพแล้วแล้วถ้าเกิดคนที่แบบนึกตามไม่ออกว่าเราจะสร้างที่อยู่อาศัยให้มันพอเพียงยังไงคุณป้าพาไปดูนี่เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ก็สร้างบ้านดิน ไปดูบ้านดิน นี่ก่อเองฉาบเองเลย
<laughs> ได้เลยค่ะ
เราต้องย่ำก้อนดินก่อน
ได้เลย
ย่ำตากแดดไว้อาทิตย์ห้นึ่งพอแห้งแล้วเราก็มาก่อมาฉาบของเราเอง
โอ ค่ะ ดูภายนอกนี่ดูเหมือนไม่ใช่ไม่ได้สร้างมาจากดินเนาะใช่ค่ะคุณป้าเดี๋ยวขอแอบชมคุณป้าพาชม้ข้างในนิดนึง
ดูเหมือน ไม่ใช่ ได มาเลยนี่พระองค์โสมเสด็จมานี่นะกับพระองค์คาท่านก็เข้ามาในบ้านป้าจอยเนี่ย
โอ้ ใช่ค่ะ ได้
ท่านเสด็จที่นี่ 6-7 ครั้ง
โอเคค่ะ
หลังจากที่ป้าจอยไปพาท่านไปดำนา
ได้
เนี่ยมา ที่นี่จะเย็นในมีเจ้าของบ้านใช่ไหมนะ
โอ
ตามไอ้ตัวนี้ตามเฝ้า
้ โอ
<laughs> เนี่ยอ้ยู่กันสองคนตายายลูก
ค่ะ เย็นจริงด้วยค่ะคุณจอย
ห้องน้ำก็อยู่นี่ มันเย็นเพราะว่า มันเป็นดินที่ไม่ได้เผา
อือหือ
ดินดิบดินไม่ใช่ก้อนอิฐอ่ะไม่ใช่อิฐบล็อกอ่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้ผ่านอะไรแบบ
มันจะไม่เก็บความร้อน
อืม
มันจะทะลุมาหาป้าจอยไม่ได้หน้าหนาวก็จะอุ่นหน้าร้อนก็จะเย็น
อ่า
ฝนตกไม่ได้ยินเสียงหรอกหลับไม่รู้เรื่องเลย
โอ
ส้บาย
ดีจังเลยค่ะ
สบายแล้วถ้าลุงแป๊ะเปิดแอร์โหหนาวเลยป้าจอยก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเพราะตัวเองเป็นคนไม่ชอบแต่เขาชอบอย่างนี้เขาขี้ร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า ป้าจอยว่ามีดินที่ไหนก็มันก็มีบ้านอยู่ตรงนั้นย่ำกับแกบกับเกลือแล้วก็มาปั้นตากแดดแล้วก็มาก่อฉาบไม่มีเสานะลูกเอาไอ้นั่นพาดลงไปเลยมันแข็งแรงมาก
อืม อืม
แข็งแรงมาก
ค่ะ ใช่ค่ะจริงพอเข้ามา
อยู่ได้เป็นร้อยปีนะดินอ่ะ
อืม
ก่อฉาบเองแล้วสุดท้ายเลยนี่ที่จับดูนี่มันจะแข็งแข็งนี่
ค่ะ
เพราะอะไร ก่อนเราจะทาจะฉาบอีกเราดินฉาบนะแต่ให้มันแข็งนี้ไม่มีฝุ่นอ่ะ
ค่ะ อื
ก็ต้องเอากวนแป้งเปียกแบบสมัยเราเป็นเด็กเราเคยทำใส่กระโปรงนักเรียนแข็งๆนะ
ม ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมากวนผสมกับดินสีที่เราร่อน
อ่า ค่ะ
ดินลูกรังสีแดงๆอ่ะ
อือหือ
นั่นแหละแล้วก็เอามาทาผสมน้ำมันพืชด้วยทาแบบนี้นะมันจะฉาบเหมือนเราฉาบปูนเลย
โอ้
มีเตาผิงด้วยเวลาหนาวก็ก่อไฟจีเขาจีใส่ไข่
เออ ใช่ค่ะซึ่งทั้งหมดถือเป็นวิถีชาวบ้านที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะแต่โอเคบางคนอาจจะหลงลืมไปแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเป็นการคืนชีวิตสู่ผืนดินผืน
<laughs> โอ้ ถูกต้อง บางคนไม่เชื่อ
ป่าอีกครั้งค่ะ
บางคนไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมทำตามที่ท่านรับสั่ง
อืม อืม
ใช่
ค่ะ
ไม่ฟังคำพ่อแล้วแถมยังฆ่าแม่ ฆ่าดินให้ตายฆ่าแม่ธรณีให้ตายให้เสื่อมโทรมเขาก็เปลี่ยนวิธีคิดที่จะให้เขาใช้อินทรีย์ยากมาก
เออ โอเค ได้ค่ะ
ในส่วนหนึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงไปถวายงานเดี๋ยวไปถามทีหลังก็ได้โอเค
ได้เดี๋ยวหลัง ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเสร็จตรงนี้
ไปทางไหนไปโคกหนองนา
เราไปโคกหนองนา
อ้าวไป
กันดีกว่าโอเคได้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลย
ก็ตอนนี้เดินทางมาถึงจุดที่2แล้วค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราดู1ไร่แก้จนไปแล้วมาดูในส่วนของโคกหนองนาโมเดลกันบ้างค่ะคุณป้าคะเล่าพื้นที่ให้ฟังนิดนึงว่าเราจัดสรรพื้นที่ให้มันเอื้อประโยชน์แล้วก็ครบวงจรกันยังไงบ้างคะป้า
โคกหนองนามันก็เหมือนของรัชกาลที่9
ค่ะ
แต่รัชกาลที่10ท่านให้เอามาตรงนี้หมายถึงว่า ถ้าเราเอ่ยคำว่า15 15อะไร30 30อะไรนะคนก็จะไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
แต่พอบอกว่าเป็นตรงนี้เป็นโคกนะตรงนี้เป็นหนองนี่เป็นนาคือมันเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ลงมือทำได้เลยซึ่งมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ของพระองค์ท่านนั่นแหละนึกออกไหม
อือฮึค่ะ
นั่นแหละ
ได้ค่ะ
มันทำ เรียกว่ายังไงมีขุดเป็นบ่อน้ำมีคลองไส้ไก่ออกไปนะก็แล้วก็ปลูกผัก
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อะไรต่อมีอะไรมันก็จะอยู่ในเหมือนในหนึ่งไร่ป้าจอยหมดเลย
ได้ค่ะแต่แบ่งเป็นโคกแบ่งเป็นหนองและแบ่งเป็นนาถูกไหมคะ
ใช่ใช่มันชัดขึ้นชัดขึ้นที่อยู่อาศัย
ค่ะยัง อือฮึอืมเหมือนกัน
ตอนนี้ยังมีแผนจะทำกระท่อมบนนั้น
ได้ค่ะอย่างด้านซ้ายของเราคือเดิมทีเป็นโคก
เนี่ย ตรงนี้ ตอนตรงนี้จะ
เป็นหนองหรือเป็นนา
เป็นหนอง
ค่ะเป็นหนอง
ป้าจอยจะต่อไปจะทำเป็นนาเพราะมันมีหนองตรงนี้อันนึงแล้วมันมากไป
อา ค่ะ อืม
มันที่เราแค่ไร่เดียวไง
ได้ค่ะแล้วก็เราปลูกไม้ใหญ่เพื่อคลุมดินเนาะแล้วก็
ถูกต้อง
ช่วยในเรื่องของ
มีใบก้ามปูนี่คุมดินได้แล้วขายได้ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
หล่นลงมาอยู่ตลอดเวลา <laughs> เดี๋ยวต่อไปมีแผนจะทำบ้านบนต้นไม้ไว้ด้วย
ได้ค่ะ ว้าวโอเคค่ะเมื่อกี้แอบไปเห็นโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงกับสวนของเราบ้างคะคุณป้า
ตรงนี้สบายมากเลยแล้งเท่าไหร่เขาก็ทำงานให้เราเนาะ
ค่ะ อืม
เช้ามาเขาก็ปั๊มให้เราเย็นเขาก็ปิดเขาเองนั่นก็เป็นความโชคดีว่าทางพลังงานทดแทนจังหวัดจัดการให้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาให้กับโครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ป้าจอยก็เลยโชคดี
ซึ่งเอามาใช้ ค่ะ
ไม่งั้นก็จบเลยตอนที่แล้งจัดๆอ่ะ
ได้ค่ะ
ต้นกล้วยยังตายหมดเลยเนี่ยแค่3 เดือนที่ผ่านมาที่มันแล้งมากๆนะ
อืม ค่ะ อืมซึ่งเอามาใช้ทั้งสูบน้ำทั้งสองบ่อเลยถูกไหมคะป้าจอยคะ
ใช่ใช่เนี่ยต่อไปนู่นเลยบ่อใหญ่นู่นด้วย
ค่ะ
ลุงแป๊ะเขาแบ่งไปเขาฝังท่อไปนู่น
อา
ได้เยอะนะน้ำเยอะ
ค่ะ
น้ำเยอะ
ประโยชน์ที่คุณป้าได้รับจากโคกหนองนา มียังไงบ้างอะไรบ้าง
โอ้ เยอะมาก
ค่ะ
มันได้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันก็เหมือนที่ป้าจอยใช้ชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเลยแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะมาดูฉันถึงทำไม่ใช่อย่างนั้นคุณไม่มาดูฉันก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เรามีความสุขครอบครัวอบอุ่นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างลูกมันอธิบายไม่ถูกเนาะ
อืม
<laughs> มันไม่มีใครอีกแล้วล่ะที่จะเหมือนพระองค์ท่านแล้วก็พระราชวงศ์ทุกพระองค์
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์ของชาวบ้านนั่นคือทุกข์ของแผ่นดิน ถ้าได้ยินเสียงร่ำไห้วิ่งไปหา มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพาพี่น้องผ่องพ้นภัยท่านเหนื่อยนะแต่ท่านก็สู้
อืม อืม
องค์พาทรงงานหนักมาก
ค่ะ ค่ะซึ่งประเทศไทยของเราค่ะคุณผู้ชมจริงๆปีนี้เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะป้าจอยคะ
ธรรมดาเขาไม่ไปไหนกันแล้ว74 แต่ป้าจอย่ต้องเดินทางไปทำงานให้พระองค์ท่านมีความสุขและแข็งแรง
ใช ค่ะ ค่ะ อืมเล่าเคล็ดลับให้ฟังนิดหนึ่งแฟนคลับรายการเราเป็นผู้สูงอายุเยอะมากเหมือนกันป้าจอยฝากนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าสำหรับเคล็ดลับของการใช้ชีวิตให้สูงวัยแต่ใจเรายังเป็นสุขอยู่เป็นยังไงคะ
คิดดีทำดีมีความสุขไม่ต้องไปอะไรใครยังไงอย่าไปอิจฉาใครอย่างเราพอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่ได้
อือฮึ ค่ะ
นะแล้วก็ทำตัวแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละคุณรู้จักพอแค่นั้นมีความสุขลูกจะไม่เป็นอะไร
อืม ค่ะ
จะไม่มีโรคเบาหวานเบาหวานก็ไม่เป็นเขานะป้าจอย
อืมค่ะ
สบายสบายชิวๆอ่ะข้าวปลูกกินเองผักปลูกกินเองสบายนะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วทำสวนมันก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
วันๆอ่ะมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
เราไม่ใช่โอ้แบบนอนติดเตียงก็คงไม่เอานะ
อืมได้ค่ะ
ขอภาวนาอย่าไปเลยเพราะว่าจะไปให้องค์ความรู้เขาไม่ได้ไปสอนลูกๆในเรือนจำอีกเยอะแยะที่เขาคอยป้าจอยทุกปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกที่ไปนี่เป็นงบของกรมราชทัณฑ์
อืม
เป็นงานชิ้นโบแดงของเขาเลยแหละ
โอเคค่ะทุกคนจะได้ทราบเลยนะว่าป้าจอยนอกจากจะเป็นประธานศูนย์ต้นแบบแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตของคนผู้สูงอายุคนหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็พร้อมจะแบ่งปันข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณป้าจอยมากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเราค่ะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากเลย
เรื่องราวของคุณป้านงนุชค่ะถือเป็นต้นแบบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์มาปฏิบัติใช้ ซึ่งนอกจากจะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วยังช่วยเหลือคนรอบข้างให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ